ลมหนาวเดือนธันวาคมพัดเอื่อย ยามราตรีในกรุงเทพ พีทช่างภาพหนุ่มผู้กำลังหาแรงบันดาลใจ เดินทางมาถึงโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งย่านสวนหลวง โรงแรมแห่งนี้ไม่ได้หรูหรานัก แต่มีมนต์ขลังด้วยสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคมที่คงเหลืออยู่ พีทเลือกห้องพักชั้นบนสุดที่มองเห็นสวนหลวงได้กว้างไกล ค่ำคืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่เมื่อก้าวเข้าสู่คืนที่สอง พีทสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง อากาศในห้องเย็นยะเยือกกว่าปกติ ทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิดแรง และกลิ่นธูปจางๆลอยมาเป็นระยะ เขาข่มตาหลับลงด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทาง กลางดึกคืนนั้นเอง เสียงกรีดร้องแหลมสูง ราวกับลมที่พัดผ่านช่องลมเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยความเจ็บปวดก็ดังขึ้นมาจากปลายเตียงของเขา พีทสะดุ้งตื่น เหงื่อกาไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เขาพยายามเพ่งมองในความมืดสลัว แต่ไม่เห็นอะไรเลย เสียงนั้นยังคงกรีดร้องอย่างต่อเนื่อง บางครั้งเหมือนอยู่ใกล้ชิด บางครั้งเหมือนอยู่ห่างออกไป ราวกับกำลังวนเวียนอยู่รอบกายเขา ผสมปนเปกับเสียงหัวเราะคิกคัก แผ่วเบาที่ฟังดูชวนขนลุก พีทตัดสินใจเปิดไฟทุกดวงในห้อง แต่เสียงนั้นก็ยังไม่หายไป คราวนี้มันกลับชัดเจนยิ่งขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียง และค่อยๆ คืบคลานเข้ามาใกล้ เมื่อเขาพยายามจับจ้อง พีทสาบานได้ว่าเขาเห็นเงาร่างจางๆ ของผู้หญิงผมยาว ประบ่า สวมชุดไทยโบราณที่ชายทะลุปรุโปร่ง ราวกับว่ากำลังถูกเผาไหม้อย่างช้าๆ ความกลัวเข้าครอบงำ พีทคว้าโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างตัว พยายามโทรหาใครสักคน แต่สัญญาณกลับหายไป เขาหลับตาปี๋แล้วภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก พระแม่ธรณีช่วยคุ้มครองลูกด้วยเถิด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็หายไปอย่างฉับพลัน พร้อมกับความเย็นเยือกที่จางหายไปจากห้อง พีทลืมตาขึ้นอีกครั้ง เมื่อแสงสว่างของรุ่งอรุณสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง สิ่งเดียวที่เหลือทิ้งไว้คือความเงียบงัน และกลิ่นธูปจางๆ ที่ยังคงอบอวลอยู่ในห้อง เช้าวันรุ่งขึ้น พีทไม่ได้รอเช็คเอาท์ เขาเก็บข้าวของและรีบออกจากโรงแรมแห่งนั้นทันที โดยไม่เคยหันกลับไปมองอีกเลย แม้จะผ่านไปนานเท่าไหร่ แต่เสียงกรีดร้องในคืนนั้น